มีใส่ป่ะ ไอ้ยะ
มึงจะไหนมึงจะไหน
เฮ้ย
เขานกเขามันนกเขากำละ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางนี้เนี่ยทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก็เรียนรอ
นกเขาครับ แห้งดีอยู่แต่ละ
แต้มแรกครับปลาพรมครับผม
หัวพระพรหม
นกเขา
อืมพระพรหมนกเขาอันนะ
เรียบร้อย
ย้อนแสงเนี่ย
แต้มครับผม ง่ายๆ สูแห้งตัวนี้
เห็นเห็นตัวกัน
อุ้ยของ อุ้ยไปของบ่
ปล่อยปล่อยมันก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมันเมื่อย
ตักเนี่ยตักเนี่ยมีใส่ตัวนี้ เก่งไงเก่งไง กำมังไงกำมังไง
อืม โอ้ยบักใหญ่หนึ่ง วันนี้ได้แต่ถ่ายคลิปแล้วกูว่านี่
มาครับยกเลยครับ
โซ่เนี่ย
เรียบร้อยครับ
โอเค นั่ไปแล้วครับ
นี่สูตัวนี้สู
ของกูกระถอน ไอ้สูแห้งบ่
สูแห้งสูแห้งอู้อู้ เรียบร้อยครับผม
โอ้โห นั่ไปสามแล้ว ยังล่ะ
นกเขาครับ
คือบ่อันนั้นโฟกัส โอ้ยถ่ายบ่อันนั้นเลยบางหัน
เอ้ย แม่น้ำมูลสดใสเสมอครับผม
เหี้ย
สวยๆครับ สามแต้มครับ
นำเราไปละสามเต็ม
ไปครับ
อ่า
กำมัง เอาเรื่องปลา
มาแล้วครับ บ่ได้เปิดกล้อง <laughs> ลืม
ตั้งไว้ตั้ง
กินอยู่สองสามเทื่อเสร็จเลยเธอนี่
ไม่กิน
อืม อ้าว อันหนึ่งหัวรอล่ะ
เออครับครับ เอาครับเอาครับ
<laughs> ถือว่า
เรียบร้อย
โอ้ยกำลังบ่ได้เก็บป้าจ้อย
มันหลายครับมันหลายอู้อู้อู้ สู้ครับสู้ กำลังใช้สวยครับ สามสองหนึ่งครับ
อืม
บันเทิงครับผม
ย้อนเสียง
ยอดครับ
หนึ่งเอาอีกแล้ว ตึงมือจังหน่อย
เถียงอีกแล้วครับเถียงอีกแล้ว
องศาต่ำๆ <laughs> ตกสีชูครับ
อุ้ย การแบบนี้น่าจะเป็น รมหัวเหม็นครับ นะครับ
ผมอ่ะ โอ้ โอเค อ่า
ป้าไงป้าไง มาป้ากับกระสอบหรอวะ
ย้อนแสงวะ
มันก็บ่ติ่งว่ะเยอะเยอะเนี่ยว่าตังเนี่ยป้าป้าเยอะ ไอ้เงี้ย คำว่าป้ากับกระสอบเราบ่ติ่งแนวนี่ มาเยอะเอามาตังเนี่ย
เออ เห็นแล้วเรียนไป
ป้าป้าป้าอู้ติดสองติดสองปะทู
ก็ถูกเลยป่ะ
ปะทูปะทูมามา
ป้าผม
ปะทูปะทู
โอ้
หนาแข้งหนาแข้ง
ติดขางมันเนาะโอ้ป้าอย่าง
เกาะขางอ่ะปะทูปะทู
กระมัง ปะทูครับ
อุ้ยหลุดไปแล้วปะตัวหนึ่งยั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 ง อุ้ยอยู่ละอยู่ อยู่บอ เกาะขางตัวหนึ่ง
เออ กระมังไง
ปะทูปะทู <laughs> มันขึ้นหนักแท้ยังไง
โอ้โห
<laughs>
<laughs>
ว้าวมันขึ้นหนักแท้
สองเลย ว่าเต้นกระสอบ
ปะทูครับผม
อืมถือคาง
เกาะเกาะเกาะมาตัวหนึ่งครับผม อือ
เอาเทียบใช่นะ <laughs> เออโอ้ใหญ่
ดูครับดูครับ เออ
ใหญ่ได้นี่ มีในกล่องอาสิอันนั้นเนาะ หลอกต้าหน่อยนึง
เออปลาทูนั่นนะโอ้โหเอาเรื่อง
อืม อยู่กลางๆนี่บอกใหญ่อืม ดูนานี่ <laughs>
ตักเลยตักเลย
เก่งเอ้ยกูเหยียบ
ตัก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  ไอ้
โอ้โหบักใหญ่หนึ่ง
อุ้ย อยู่ละอยู่ อืม อืม อ
โอ้ยบักใหญ่หืนึ่ง
อ
<laughs> โอ้
โอ้โห
โอ้ย เอามือใหญ่เฮ
เอ้
ย
อโถ
ปลาเก่ง
เอ้ย
เก่งไง
นั่งไฟเลยก็ได้ครับ
โอ้โห้
อุ ย โอ้ ยังจังไดแล้วครับพี่น้อง จักครับเพิ่นว่าเพิ่นมาเพิ่นเห็นเขานั่งอยู่นี่เพิ่นว่าน่ะเยอะ อ่า
อืม
อ่า
โอเค เออนี่แล้วมันเข้าไปสิบกว่าตัวมันรุ่นนี้แหล้ว
นั่งนั่ง
ไหน
อุ้ยนกเขาอีกแล้วเด้อแนวนี้เด้อ
ย้อนเสียงว่ะ
ครับผม มาจากไหนเช่นนุ่น โอ้
นกเขาบ่
เก่งใหญ่
อืม
ร้อย มันยังบ่ขึ้นนะครับยังบ่ขึ้นนะครับ
อืม เอ้ย โอเค โอ้ยมีแต่บักใหญ่ๆ
ไปเลี้ยวเขาห้อง กินปานใด บ่มีปลาปริงเลย
<laughs>
เก่งมาแล้วปิ้งโตกัน
ยกเลย ก้อยปลา <laughs> เป็นเอาเกลือมาให้นำบ่ เอาเกลือมาให้บ่
มาเอาตัวอย่าง
เขียงบ่ เขียงก็เอา
เอา อืม
บรรยากาศ
ตักปลาก่อน
ครับเดี๋ยวสิไป ก้อย ย่างครับ หลิวในดงสปิ๋วบ่ อี ฝีมือหนาหนึ่งครับ โอ้โห อืม ครึ่งวัน
คือ
กินดีให้เนาะยามเช้าเนาะ
ดี
สุดยอด อืม โอ้โหกูบอกแล้ว
เกือบไม่ได้กิน
กูคืนอยู่แล้ว บรรยากาศครับ อย่างท่าเกลือ นี่น้ำบุญครับ
ครับผม
<laughs>
ดังไฟว่ามันกินปลาใหญ่รถ อย่ามันบดติด เชฟ
เชฟหนึ่ง เชฟน่ะหนึ่ง นี่นี่นี่
เอาแบบช้อนอาหารวะ
อืม
เอาช้อนอาหารไหมครับฟัก
นี่ โอ้นี่ไข่อยู่เนาะ
ไข่ปลา กำมัง
ฝั่งนี้ก็ปิ้งครับ น้ำบุญ
กำมังอีแน่จักหน่อย
<laughs> อ่า
ไป เจียวเมียประเทียนหายมั่งนี่เฮ็ดเจียวได้ แต่ว่ามีครบหละเครื่องเฮ็ดเจียว หาหมดแดงครับหาหมดแดง
ขันสมครับ
หาหมดแดงครับ
ประมาณขันสม
ก้อยปลา
ก้อย
ก้อยปลาแม่นกเขาครับ ขับรถเซเว่หาหมดแดงครับ
บรรยากาศดียศบ้านเฮาระวังแสลก
ลมเย็นจ่อยๆ ต้องไปหาน้ำโกกว่าครับผม มดแดงซื้อน้ำโกกว่านะครับส่วนใหญ่
เสียงดังโป้งลางบ่
ผม พงลาง <laughs> อ่าโกกว่านี่อ่า
<laughs> นั่นดินั่นดินั่นดิเห็นว่า
โกกว่านี่นะครับผม
อ่า
อาจจะมีอยู่ นิดนึงครับ พอได้อยู่ เบิ่งครับ ห้างน้อยน้อย
เห็นบ่นี่ที่ยังเห็นอยู่ว่างั้น
เดี๋ยวมาคือจัง
นั่นดิ
อ่าห้างครับผม มดแดง ยองครับยอง ได้บ่หลายครับโอ้โหข้างล่างนี่อยู่
ของเสียบ
ออกไปเรื่อยๆครับผม ก็ต้องฝ้าวขั้นนะครับ
มือการทำ
เหมือนกันทำครับ
อืม
อืม ยังบ่พอครับแมงมุมแมงมุมมาหยังแมงมุมบ่เอา
ร้อนนะ
เอาแมงมุมนะครับ เนี่ยเออ แดงครับมดแดงช่วงนี้มัน
พูดทางหนึ่ง
ครับไปเรื่อยๆครับ มดดำก็มีวะ
นี่นี่ห้างบางอย่างหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
อ๋อ ตอนนี้มันเริ่มกัดข้อแล้วครับผม
บ้านเฮาครับ
กินตามภาษาครับผม
อันนี้สูงสูงนะ
เฮ้ย
สูงแห้ง
ที่ใครล่ะ
พูน
ข้างไงบ่
พูน ใหญ่
ไป
เห็นบ่ดินี่ ไปป้ายนี่
โอ้โหสูงเกินเอาเดี๋ยวเอาห้างนี้ก่อน ไปครับ เรื่อยๆครับผม จะมีอะไรอีก อ่าบ่มีโต
มันกำลังเฮ็ด
โดนหลอก ไปเรื่อยๆครับถือหลอกครับผมเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้มีแต่ห้างหน่อยๆเนาะ
โอ้หน่อยจะแหนมในบ่เป็นหยัง คุณภาพครับผม โอ้คือละหน่อย นี่บักคิว มันแดงในผงยูคา
สองห้าง
น้ำดาบน้ำตัวเหนือนะ โอ้
ไปบ่
เอาไปไหน
หูลง
เอาละไป
นั่นดิซ้ายมือ
ไป
นั่นไง
ยา หลายครับมีใครพร้อมครับห้างนี้ โอ
อุ้ย้
ย
ห้างเดียวเบิดพอดี
ต่อต่อ เตรียมหัว
ตายบ่ เฮ้ยราคาอยู่
ไหนครับต้องต้องการอีกครับผม
มันมีภาพวาดให้เห็นหรอกเนาะตัวนี้
ทิ้งป่าแห้งไปแล้ว
สุกแล้ว
ไปคือที่ดีกายอยู่กับ
ใช่ไหม อ่าได้วนบ่ ไหน
ตัวแมงอีกวะ
เอามึง เอาไหม
นี่จิ้มน้ำไหนขนาด
อืม
กินข้าวกัน
อืม
กูยังซื้อเหล่ามาจะกู
อืม
ตกปลาอยู่คนเดียวกู
ยังนั่น
น้ำเปล่า
แม่นบ่
แม่น
เอายังใส่อีกบอล เน่า
เป็นได้นะบุญ
แซ่บครับคือเก่าครับ
แซ่บ โอเค
หากินข้าวปลาครับ
อืม
น้ำปลาเกลือบ่
ผ่าน
ตกเพชรบ่
บ่ตกปลา
ไอ้รอดไอ้รอด
กินข้าวไปไง
ไอ้รอดครับ
เอาเหมือนในตกเบ็ดซ้ำมึง
เดี๋ยว ไปไหน
แล้วว่าคุณก้างโหมาเลยเต็มเลยเลย
นั่น
มองทางไว้แม่
เอ้ย กูนางอยู่หันแล้ว
ไปนั่งน้ำกันโลด
นางได้บ่กูถาม
วัดกันโลด
มุ่นกว่างจ้ากัน
เลยไปอีกเป็นตะลงอยู่อ่ะ
กูนางแบบไหน
ไปไปนั่งน้ำข่อยนี่
ป้าก็ยังเอาห่อป้ามากิน
กับเขาวันนี้ครับ
โอ้ต้มปลาทูปลาทู
โอ้ สุดยอด ของลำตัว
มามามานั่งน้ำกัน
เอาเลยเลย
มามา เอามึง
กินเมา
ข้าวด้วยกันครับผม
กินข้าวแล้วบ่ก่อน
บ่บอนหิว
โอ้มันหิวแรงคือบ่กินน้ำหมูแน่
มากินมาหิวกับมาสด
มามามา
อ้าว มาหลอด
รัดมันแหน่แหน่งแต่งจังลงมาก็ยังว่าตอนนั้นคันฮู้ว่า
ไป
อันอยู่นี่สร้างบุญอยู่นี่ก็อยู่มัน
ลมคอยสิปิ้วเด้คอยแห้งกลางลงไปอยู่
กูเห็นตั้งแต่
มาตั้งแต่ต้นบ่
ห้าโมงเช้าพุ่น
จะไปอยู่ไสใหม่
หากินข้าวเด้
เป็นไง
เนี่ยแหละเป็นตะมากินอยู่เนี่ยเลย
อืม
หืม
ไปฝาดแล้วไปหานางกินเด็กคนเดียว <laughs> แนวโดนมวนดี
อ่ะ
กูบอกให้ว่าเอาหมอมาให้ทุ่งบ่เสียว่า ตอนนี้ กูว่าหมอไปต้มกิน
ทำเบื้องที่ข่อยก็บ่มา
อืม
อืม
แต่เรา
อืมใช่หรอ
สุดยอด
ว้ายกันบ่ได้กินนี่ยังว่าลำเลยตัดมันจะเต็มยังยังครับ
อืม
อื่นบ่ลงดอกเขาก็ยังว่า กินน้ำโคงมันย่อยสิดอกมัน
เคยกินไปกินสามหกบักสี่หาบักกินสาม
บ่
ว่าหัน
มันตีดีมันจะแนมเห็น
กินได้ปีนเลย
สามหกเดียวเลยป่ะ
ไก่ดี ตีหากูไล่ตากู
สองเจ็ดได้เป็นยังไง
สองเจ็ดนี่โอ้ยบททดสอบมันป้านหลายแห่
ไล่ตา
ไปหน่อย
เออหลายแห่ปะหน่อย เนี่ยว่าเปลื้องคักเนี่ย
รอ
วาดเปลื้องตัด
เฮ็ดเฮียบ่ขออนุญาตคัสมาด้วยครับบัด
นี่เขา มันก็สิใส่หมองบ่
ใส่กระทางแล้วเด้อ
เฮ็ดเฮียบ่มันคือเปลือง
บ่แม่นแล้วถิ่มไปตื่นมันเอาแบบ บอลโหดบอลลงซ้ำ
อืม
บอนเขามาใส่หมองบ่กี่เหี่ยว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใคร
ตีแห่ เอ้าฟ้าจะไปไหนวะ
มีหยัง
ถ้าเก่งใครแล้ว
อืม
มาคอยซีคอย
เป็นไงเหรอ
ยังเต้นคอยยังปิ้วนี้เหรอ
มันมันตก
เขาปีแล้ว
เนาะ เมื่อละ มองหมอบอกนี่ตัวนี่เขาจะมองบอกใด เจ้าของมันมาวันนี้
เขากี่ท่าน
ไปนอนแล้ว
ปลายสายหนึ่งตัว
ซ้ายครับซ้าย
ตัวทับเจ้าของตัวนี้
อือ อืออือ
นกเขา
เอ้ย ครับ ไซส์ใหญ่ครับผม
ฮัลโหลครับ ได้กลับมาบ้าน
อ๋อยกลอย
เลื่อนตัวนี้ โอ้ย
อย่างจะได้ลื่นกันตัวนี้
มันจะพันกันโมเมนตัวนี้ อุ้ยมีเถียงมีเถียงโอ้ยโอ้ย
หลิวในดงสปิ๋วครับ <laughs>
ตัวหน่อยติดปลาหน่อยขึ้นมาก่อนตัวนี่
โอ้ย
เถียงดิ
เถียงเอ้ย เอ้ย เด้อ เอ้ย
นกเขา
หัวตรงแม่ขึ้นมาเนี่ยวะ
ยอดครับนายเยอะ มันเป็นพัน
สูบ่สูบ่ อืมนกเขาแถวสูง เห็นบ่ โอ้โห
ครับ
เรากินดีเว้ย
กินตรงไหนพ่อ
ดึงกันที่บอก
มาได้ ยังไงเนี่ย โอ้ยยา มีใส่โอ้ปะทู
โอ้ยปลาทู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินทีละสองกัน
มามันเขามาแล้วล่ะ เชื่อผม
ตัวของปลาก้อนมันสิรุด ปลามาทางนี้แน่เส้นกีบ
เอ้ยนกเขาวะ นกเขาขัน
ปลาจังไดไปเขาจะมองหันเส้นกีบ
เบิ่งเนี่ยเนาะ
มีคลิปหนึ่งฟังตรงของพ่อยมาลงมองดูกัน ถือของเส้นกีบเลย
จำเนื้อได้
เส้นกีบเก่งแท้
รักษาแก่ไหน อุ้ยไง แกมาจะว่า
อือหือ
วิ่งครับ
โอ้โห
ปาก
โอ้ปลาทูครับ สองตัว
อืม
เพี้ยนหน่อยหน่อยฟัง
สองตัวครับสองตัว ตัวใหญ่เข้าก่อน
อ่าครับแบ่งปลา ไอ้บุญบ้าป่ะอ่า โอ้ใหญ่นะ คือละ โอ้ เอาเก่งไง ยามเย็นครับ โอเค ฝนที่ตก